สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ demo เพลงใหม่ ลิขสิทธิ์ชาญวิทย์ สีหตุลานนท์ นักแต่งเพลงออนไลน์ เจ้าของสไตล์จิ๊กโก๋อกหัก วันนี้เสนอเพลง ขอพรคุ้มภัย เหนื่อยไหมดวงใจเส้นทางผ่านมา รอยยิ้มและน้ำตา เจอะมาสารพัน แต่แต่ แต่ดีแต่ดีแดน แต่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  แต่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 ดีแต่แต่ดีแต่ดีแดน ที่แล้วผ่านเลยให้แล้วกันไป อย่าเก็บเอามาทุกใส่ หัวใจปั้นปึ่งเคืองกัน ที่เหลือคืนวันข้างหน้าฝ่าฟัน เหน็ดเหนื่อยหนักหนาอย่าหวั่น จงฟันจงฝ่าไป คนข้างหลังอย่างน้อยหนึ่งคน คอยสวดมนต์ขอพรคุ้มภัย ขวัญดีโชคดีมีชัยหลับตื่นข้าขอพรให้ ดวงใจสวัสดี แต่นแต่นแต่นแต่ดีแต่ดีแดว แตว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  แตวแตวแตวตาดีแตวตาดีดาดีแตวเหนื่อยไหม ดวงใจเส้นทางผ่านมา รอยยิ้มและน้ำตาเจอะมาสารพัน ที่แล้วผ่านเลยให้แล้วกันไป อย่าเก็บเอามาทุกใส่ หัวใจปั้นปึ่งเคืองกัน ที่เหลือคืนวันข้างหน้าฝ่าฟัน เหน็ดเหนื่อยหนักหนาอย่าหวั่น จงฟันจงฝ่าไป คนข้างหลังอย่างน้อยหนึ่งคน คอยสวดมนต์ขอพรคุ้มภัย ขวัญดีโชคดีมีชัยหลับตื่นข้าขอพรให้ ดวงใจสวัสดี
Okay. Yeah.